ครับคลิปต่อมาเลยนะครับยังเป็นอยู่ปราบปรามไม่ปีมกราปีสองห้าหกหนึ่งมกราคมนะครับนะนะครับนะต่อเลยนะครับนะก็วันนี้มาติวต่อเลยเนาะคลิปนี้ ในเรื่องของเลขยกกำลัง เลขยกกำลังนะครับนะ ก็ดูนะครับข้อสอบเขาไม่ได้ถามลึกอะไรเลยบอกว่าหนึ่งกำลังสามมันแปลว่าหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหม บวกสองกำลังสามแปลว่าสองคูณสองคูณสองคูณสอง สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด สามกำลังสาม แปลว่าสามคูณสามคูณสาม สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเนาะ ถูกไหม แล้วเขาเอามาบวกกัน ตามครูมานะครับ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งบวกแปดก็คือตัวนี้ นี่นะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ บวกแปดตัวนี้ บวกยี่สิบเจ็ดตัวนี้มาบวกกันธรรมดาเลย นะครับ เก้าบวกยี่สิบเจ็ดก็เป็นสามสิบหก ตอบข้อสี่ครับ นะซึ่งไม่ยากนะครับนะถ้าเราเข้าใจความหมายของเลขยกกำลัง นะครับเพราะว่าอาจารย์จะค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายอย่างละเอียดนะครับนะ ไม่ว่าจะติวที่ค่าย นะครับหรือจะติวออนไลน์แบบ วิดีโออาจารย์ก็ค่อยๆอธิบายไปนะครับ เพราะว่าอาจารย์เข้าใจนะครับเพราะว่า อาจารย์ก็มีประสบการณ์การสอนเนี่ย มานานแล้วนะครับนะ แล้วก็ลูกศิษย์สอบติด ได้บรรจุรับราชการไปก็ ร้อยนายแล้วนะครับนะ ทั้งของ ในสิบฐานบกจ่าฐานเรือจ่าอากาศ ในสิบตำรวจแล้วก็ในสิบแผนที่ก็มีด้วยนะครับนะ นะครับ ต่อมาดูข้อเก้านะครับจะเป็นอุปมาอุปไมย อุปมาอุปไมยหู หูเราตาหรือฟันก็ไม่ใช่ หูดังลิ้นหวานก็ไม่ใช่ หูเราเนี่ยต้องได้ยินเสียงครับ หูไว้ฟังเสียงครับ ลิ้น ลิ้นไว้สัมผัสอะไรรสครับ ลิ้นไว้สัมผัสรส หูไว้ฟังเสียงลิ้นไว้สัมผัสรสเพราะนั้นตอบข้อสองครับ ตอบข้อนี้ นะครับ นะครับ ต่อมาข้อสิบครับ รถหกล้อ นะครับอันอุปมาอุปไมย สิบเลยเนาะอันไหนง่ายก็จะไปไวหน่อย <laughs> นะครับนะ หกล้ออ่าดูคำว่าหกล้อ ตุ๊กตุ๊กมีมีมีกี่ล้อตุ๊กตุ๊กมีสามล้อ อุปมาอุไมยเทียบกับว่าหกล้อก็คือวอลเล่วอลเล่เล่นกี่ทีมหนึ่งคนมีหกหนึ่งทีม หนึ่งทีม มีหกคน ถูกไหม ตะกร้อหนึ่งทีม มีสามคน นะครับนะเป็นลักษณะ อุปมาอุไมยตอบข้อสี่ครับข้อนี้ นะครับตอบข้อสี่ครับข้อนี้ตอบสี่ นะครับตอบสี่นะครับข้อนี้ตอบสี่นะครับนะ ผลักก็คือเราใช้มือผลักออกไปผลักออกไปดันออกไป เข็นเราก็ต้องใช้มือเข็นออกไป ถูกไหม ถูกไหม เกี่ยวกับฟันไหมไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวกับดำสีไหมไม่เกี่ยว เกี่ยวกับจับไหมผลักมันไม่เกี่ยวกับจับอยู่แล้วครับ เกี่ยวกับอะไรฮะไถครับข้อนี้ตอบไถครับ ตอบสามครับ ตอบคำว่าไถ นะครับข้อนี้ตอบสาม นะครับ นะครับข้อนี้ตอบสามครับไถครับ ต่อมาข้อสิบสองอ่าอันนี้น้องถามมาเยอะเลยนะครับ บางบางบางน้องบางคนก็เคยถามมาใน inbox ในเพจ นะครับนะบางคนถามหมออาจารย์ครับไอแนวนี้คิดอย่างไร นะครับบางคนก็ถามมาในเพจ นะครับสอบ นายสิบ ตำรวจ อโอ๊ค นะครับแปดหนึ่ง นะครับอโอ๊คแปดหนึ่ง บางคนก็ถามในเพจนี้มานะครับนะ ทีนี้ไอ้เนี่ยบวกลบเศษส่วนเนี่ยถามมันเข้ามาเยอะเลย นะครับนะ น้องหลายท่านสงสัยหลายคนสงสัยอาจารย์ก็จะมาสอนให้ในคลิป ออนไลน์แบบวิดีโอให้นะครับอ่ะดูนะครับก็เริ่มต้นที่สองแล้วก็มีวงเล็บใช่ไหม หนึ่งส่วนสอง ลบ หนึ่งส่วนสาม บวกหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งส่วนหก วงเล็บปิด ใช่ไหม หัวใจเราต้องทำตัวส่วนให้มันก่อนนะดูคำว่าหัวใจก่อนหัวใจ หัวใจ การ บวก ลบ เศษ ส่วนต้อง ทำตัว ส่วนหรือตัวล่างก็ได้นะตัวส่วนหรือตัวล่าง ให้เท่ากันก่อน ถึงจะ นำเศษหรือตัวบน เศษนะฮะเศษหรือตัวบนมาบวกลบกันได้ นะครับนะ ครับ อาจารย์จะค่อยๆสอนนะครับนะค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายว่า น้องหลายท่านเนี่ย ไม่เก่งคณิตศาสตร์เลย นะครับไม่ได้พื้นมาเลยเพราะว่าบางท่านเนี่ย ไม่ชอบเลยนะอาจารย์เข้าใจนะเด็กบางคน คุย inbox อาจารย์บอกอาจารย์ครับผมมีปัญหามากเลยเรื่อง วิชาความรู้ทั่วไปเนี่ยผมจะแก้ไขอย่างไร นะครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าคุณสะดวกมาติวที่ค่ายคุณมาติวที่ค่าย แต่ถ้าคุณไม่สะดวกเนี่ย ตอนเนี้ย ที่อาจารย์ว่างเนื่องจากโควิดนะครับ อาจารย์ก็เลยทำคลิป เป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์ขึ้นมา อธิบายจะช้าก็อธิบายไปนะครับนะ ทีนี้คุณดูตัวมากสองตัวนี้จับคูณกันก่อน หกคูณสี่ หกฉันขอลบก่อนนะ ตัวมากสองตัวนะหก คูณสี่มันจะได้ยี่สิบสี่ทันไหม เพราะคุณก็เอาสี่คูณล่างคูณบนเลยครับ คุณไม่ต้องไปลังเลเลย คุณก็เอาหกคูณล่างคูณบนเลยครับคุณไม่ต้องไปลังเลเลยครับ หกสี่สี่หกสี่สี่เท่ากันแล้ว สามคูณอะไรได้ยี่สิบสี่สามคูณแปดครับเมื่อคูณล่างแปดข้างบนก็ต้องคูณแปดลงไป สิบสองคูณอะไรยี่สิบสี่สิบสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่เมื่อคูณล่างสิบสองคูณบนก็ต้องสิบสอง ทันไหม ตามอาจารย์มานะครับตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ค่อยๆตามมานะครับนะ พอตามมาปึ้งปุ๊บเนี่ยสอง สิบสองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ ลบ แปดหนึ่งแปดแปดสามยี่สิบสี่ บวก หกหนึ่งหกหกสี่ยี่สิบสี่ ลบ สี่หนึ่งสี่หกสี่ยี่สิบสี่ ทันไหมฮะก็จะได้ตัวนี้ออกมาสอง คูณวงเล็บอ่ะยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วคุณก็จับรวมเลย เพราะทุกตัวมันคือยี่สิบสี่เหมือนกันแล้วทันไหม คุณก็จะจับสิบสองลบแปดเลยครับ นะเห็นไหม ตามหลักที่อาจารย์ให้ไว้หัวใจลูกดวงนี้ให้หัวใจดวงนี้ไว้ นะครับนะว่า ว่า นะครับนะให้หัวใจไว้ว่า บวกลบเศษส่วนเนี่ยต้องทำตัวล่างให้เท่ากันก่อนนะครับนะ เมื่อทำตัวล่างเท่ากันปุ๊บ ก็ทำไม ก็ทำไมฮะ ก็สามารถนำตัวบนหรือตัวเศษเนี่ยมาบวกลบกันได้ มา หัวใจไว้ไว้ หนึ่งดวงนะครับ นะครับจำหลักของอาจารย์ไว้จำหลักได้เนี่ยคณิตศาสตร์ไม่มีทาง ไม่ คะแนนได้ดีแน่นอนนะครับนะย้อนไปดูคะแนนลูกศิษย์ของครูได้เลย เพราะนั้นสิบ สิบสองลบแปดบวกหกลบสี่อ่าอ่าบวกลบกันได้เท่าไหร่เร็ว ส่วนยี่สิบสี่ทันไหม มันคือส่วนยี่สิบสี่ ทันไหมสิบสองลบแปดมันก็ได้สี่ สองตัวนี้ทำกันได้สี่ บวกสี่ลบสี่หมดไหมหมดมันก็ได้หก หกส่วนยี่สิบสี่ ตัดเป็นอย่างต่ำหกหนึ่งหก หกสี่ ยี่สิบสี่ตอบหนึ่งส่วนสี่ครับ ข้อหนึ่ง นี่ข้อนี้ ข้อหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ นะครับตอบหนึ่งส่วนสี่นะครับนะ นะครับนะใครที่ ติวกับอาจารย์มาก็ค่อยตามอาจารย์มานะครับตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเกิดความเข้าใจ นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณมากครับ